สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมาอยู่ในหมวดของอะไรนะครับพัดลมที่ราคาถูกแต่บอกอย่างนี้แต่สรรพคุณค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตัวนี้มันเจ๋งยังไงนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับเจ้าตัวนี้คือพัดลมโน้ตบุ๊กนะครับ nubwo รหัสของเขาคือ NF233 นะฮะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะขยับแบบว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กผมมันร้อนนะอยากจะให้มันแบบเย็นๆหน่อยนะครับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมตัวนี้เจ๋งยังไงคือตัวนี้เนี่ยนะครับมัน super silent พัดลมไม่มีเสียงทุกคนคือปกติบางตัวนะครับพัดลมโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเสียง อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกใน super silent เสียงนี่ไม่มีนะครับแล้วคือมันค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยคือผมชอบแบบว่าอะไรที่ไม่มีเสียงด้วยอยู่แล้วนึกออกไหมยิ่งเงียบก็ยิ่งดีนะครับยิ่งเรานั่งทำงานอะไรอย่างนี้ยิ่งเงียบมันจะได้แบบเหมือนแมงวันอะไรมาตอมหูตลอดเวลานึกออกใช่ไหมมันจะรำคาญนะฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรเจ๋งอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรองรับตั้งแต่โน้ตบุ๊กที่มีขนาด 10 นิ้วถึง 17 นิ้วนะครับความใหญ่ของตัวโน้ตบุ๊กก็ต้องวัดกันด้วยว่าโน้ตบุ๊กของตัวเองอยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะแบบว่าซื้อไปแล้วงงๆนะฮะตัวนี้วางขายในท้องตลาดถึง3สีด้วยกันนะครับตัวนี้จะมีสีแดงดำนะครับแล้วก็น้ำเงินดำแล้วก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะครับสามารถเลือกสรรกันได้ตรงนี้นะครับสำหรับรอบของพัดลมตัวนี้นะครับสามารถพัดได้ความเย็นอยู่ที่นะครับความเร็วนะฮะอยู่ที่ 1,000 รอบต่อนาทีนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าถือว่าเกือบจะต่ำอยู่นะครับสำหรับตัวนี้อยู่ที่1 รอบเพราะว่าบางตัวอยู่ที่ 4,500 รอบอย่างนี้ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับเดี๋ยวได้วัดกันว่ามีความเย็นหรือเปล่านะครับอยู่ในระดับนี้นะฮะแล้วก็ขนาดของ product ตัวนี้อยู่ที่ 35.7 คูณ 27.8 แล้วก็คูณด้วย 2.3 วัดเป็นเซนติเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะผมว่าเราไปชมด้านในกันดีกว่านะครับว่าพัดลมตัวนี้มันจะเจ๋งหรือเปล่าหน้าตามันจะเป็นยังไงราคาถูกๆแบบนี้จะใช้ได้ไหมไปชมเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับนี่คือหน้าตาของมันนะครับผมจะให้ดูนะครับทุกคนดูจากกล้องมุมบนนะครับเห็นไหมฮะว่าหน้าตามันจะประมาณนี้แหละเห็นไหมว่าตัวฐานเนี่ยนะครับตัวที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็จะตัดกันเป็น metal panel นะครับวัสดุค่อนข้างโอเคเพราะว่าตัวนี้นะครับน้ำหนักไม่ได้หนักจนเกินไปอยู่ในน้ำหนักที่มันเบาด้วยทำเป็น metal panel แบบนี้ก็จะนำความเย็นได้ดีนะครับทำให้อากาศวิ่งเข้าได้วิ่งได้3ทางจะมีด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้แล้วก็ด้านล่างขึ้นไปนะครับตัวนี้พัดลมจะมี2ตัวใหญ่ๆนะครับสำหรับการใช้งานตัวนี้สามารถพับได้นะครับในการวางโน้ตบุ๊กก็วางตัวนี้นะครับก็สามารถวางได้ปรับวางได้เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังในการจัดการตรงนี้จะสามารถปรับระดับได้1ระดับด้วยกันนะครับในการวางนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็น USB นะครับในการจัดการ USB ตัวนี้นะครับเสียบไฟเสียบได้แล้วก็จะ คือตัวนี้จะไม่เปลือง ไม่เปลืองตรงไหนรู้ไหมไม่เปลือง USB เพราะว่าตัวนี้เป็น USB อีกด้านหนึ่งเป็น USB 2.0 เสียบสัญญาณเข้าไปปุ๊บใช้งานพัดลมได้แล้วก็ตัว USB ก็ยังสามารถใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ 2 ทางนะครับไม่ใช่เสียบแล้วก็จบเลย USB ตัวนั้นในคอมก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกแต่ตัวนี้ใช้งานได้เพราะว่ามีตัว USB เพิ่มออกมานะครับผมบอกแล้วฟังก์ชันมันครบจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะถือว่าครบครันมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดในส่วนของวัสดุกันนะครับพอวางแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับความสูงจะประมาณนี้ผมให้ดูผ่านกล้องมุมหน้าจะได้เห็นชัดๆนะครับมันจะประมาณนี้นะครับเมื่อดูความสูงแล้วเนี่ยนะครับพอวางปุ๊บวางโน้ตบุ๊กเข้ามาก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเสียบแล้วก็ลอง test สัญญาณให้ดูว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนพอเสียบกับโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับผมลองเสียบให้ดูแล้วเห็นไหมครับว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับพอเสียบแล้วมันจะลักษณะประมาณนี้คือมันสามารถใช้ USB ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัว พัดลมก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยแล้วมีช่องว่างให้เสียบด้วยสมมุติมีอุปกรณ์มาเสริมเพิ่มมาเสียบเพิ่มก็สามารถใช้งานได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวนี้พอเอามา test จริงๆเนี่ยมันเงียบจริงๆนะครับนี่คือจุดเด่นของเขานะครับมัน super silent เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าถ้าเงียบจะเป็นยังไงมาฟังดูครับ เห็นไหมฮะนี่คือความเงียบของเขานะครับซึ่งถือว่าเจ๋งพอสมควรเพราะว่าเขาบอกเลยว่ามันเป็น super silent มันเงียบแน่นอนตัวนี้นะครับใครจะเอาไปใช้งานเนี่ยที่ต้องใช้เสียงอะไรอย่างนี้ทำเพลงอะไรอย่างนี้โน้ตบุ๊กต้องทำเพลงอะไรอย่างนี้ช่วยได้มากพอสมควรนะครับทีนี้เรามาดูแบบถ้าเกิดตั้งแบบนี้มันจะเป็นลักษณะประมาณไหนมันจะเป็นแบบนี้นะฮะพอตั้งแล้วโอ้โหดูเท่สุดๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะการรับเขาเรียกว่าอะไรการระบายลมก็จะเข้า2ด้านนะครับก็จะมีด้านล่างเข้าไปเป็นช่องเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างเข้าไปแบบนี้ทำให้การใช้งานเนี่ยพัดลมเราจะได้แบบว่าระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้สั่งซื้อกันได้รายละเอียดอยู่ด้านล่างหมดแล้วผมทิ้งไว้ให้หมดแล้วนะครับฉะนั้นสั่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับรายละเอียดตรงนี้นะครับผมจัดเต็มให้แล้วสำหรับพัดลมตัวนี้ราคาก็แสนถูกเหลือเกินนะครับจับต้องได้แน่นอนนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ